กราบสบายดีทุกคน นี่ก็คือข้าวเหนียวที่เขาจี่แล้วเนาะ ข้าวเหนียวที่เขาจี่แล้ว แล้วข้อยก็เอาเนี่ยไปใส่เนี่ย ดักกุ้งก่อนเนาะ <laughs> หาดักกุ้ง มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ หยุดงาน บ่ฮู้สิเฮ็ดหยัง ดักกุ้งก่อน ดักกุ้งก่อนเด้อทุกคนเด้อ ไปต่อ ไปหาดักกุ้งก่อน ไปกับยายเปิ้ล นี่ก็ซื้อยายเปิ้ล ฮะ ฮะ อันหนึ่งอยู่พุ้นนะ อยู่กอหน่อไม้ เพิ่นใส่มะกล้วยไว้แต่วานนี่ พยายามไป พยายามไปก่อน มาทุกคน เลย ก็คือใส่ไว้แล้วอัน อันนั้นได้ ปานแฮมมีแต่หญ้าและตัดหญ้า ดอกบัว แล้วพี่น้อง พยายามดักกุ้งก่อน มาเลยนะ มาเลย ลุ้นนำกันทุกคน มาลุ้นนำกันพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห คือผูนองจังซั่นเนาะ หมากกล้วยพี่ช่างคือผูจังซั่นเนาะ โอ้ย มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้พี่ช่างเนาะ ไอ้ล่ะกุ้ง โอ้ ปลาบู่สองโตเลยเด้อทุกคน <laughs> มันกินหมดแล้วกุ้งข่อยนะ โอ้ เจอปลาบู่กินหมด อุ๊ย เข้ามาเฮ็ดหยังวะ บู่สองโตเลย เห็นไหมทุกคน โอ้ ตัดของกูอีก เดี๋ยวสิเอาไปย่างซะบ่ <laughs> จ่อยแท้ มันกินหมดแล้ว ตัวเลย มีบ่หลายกุ้ง เอานี่บ่ เอานี่บ่ เอาไว้นี่ก่อนพี่น้อง ตักให้มันหลายก่อน โอเคนะทุกคน เฮาก็ใส่นี่เนาะ นี่มันได้มาแล้ว เต็มแล้วกุ้ง บ่หมดดอกมื้อนี้ มื้อเช้าพุ้นแหละ ใส่ไว้นี่วะ เอาไปก่อน นี่ใส่ ใส่ อันนี้เขา นี่กับย่าง ใส่อยู่ใส่ว่าตัวนี้วะ ก็ใส่มื้อนั้นใส่อยู่พุ้น ใส่อยู่แค่นี้ก็ได้ นี่ใส่อันหอมๆ โอ้ ก็ใส่ไว้แต่วานนี่ครับ นี่ฉันสิเอา ปลูกเต็มอันยากเลย อ่ะ
ฟาดแห้ง
ๆ อยู่ ไป ปิดกล้องกัน